นิดไหมมาเผาให้เด้อ
หิวข้าวแห้งอีกแล้วพี่น้อง
หน้าอยู่บางช่องอยู่บ่ได้ว่าจะต้องไปช่อง
สบายดีพี่น้อง
ก็ไล่นั่นแหละ
สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
ก็มาพี่นั่นแหละ
เฮาบ่ได้ปั่นกันเด้ มีแต่ไผอยากมาเฮ็ดแหละเฮามาคันเฮาอยากเฮ็ดเฮาก็มา
หิวข้าวแห้งอดบ่ได้ยังปิ้งอันนี้
คันบ่ติ่งอยากมาเฮ็ดก็ป้ามันเฮ็ด
พูดของแม่มันได้
ได้แต่มาดึงแขนพ่อใหญ่พามมาใส่
เออเฮาบ่ได้อยาก
โอ้ถาเด้อจักหน่อยหนึ่งเด้อ
บ่แม่นว่าเฮาสิอยากปั่นหน้าหน่อยบ่หลายไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
ลุงตันโตเด้จะได้อยู่กัน
โอ้ยมันหมดแล้วน่ะ
เออ
เฮ้ย
หมดแต่เหิงน่ะ
อืม
หมดแต่ข้าวเราเฮียน
เมียเพิ่นเด้จะเมื่อน่ะคืออยู่หั่น
เมียก็อยู่ในเฮือนนั่นแหละสิเมื่อหยัง
อืม เมียคนบ้านใดเมียน่ะ
น้องให้
อืมอืม
คืองามแท้ลอย พี่ลอยใส่สูทยังอะนะ
มันเอาผัวบ่จ้ะ
หืม
บ่
นี่เอาได้
อย่าจกลายจังไหนจังไหนมันชุกลูกหลา
แล้วสิเอาไผ
มันเป็นได้คู่เลยเนาะ
เออเป็นนายครู นายครูก็ใกล้เลยแหละใกล้สิได้เบิด
เบิดเกษียณ
เออมันก็เชียนมันก็หมดสอนเลย
หิวข้าวแห้ง
เฒ่า
มันสอนอยู่ไสน่ะ
ปากซอง
โรงเรียนอุดมมันเด้โรงเรียนอุดมประชองมันเด้
อืม
โรงเรียนประถมบ่แม่นอุดมโรงเรียนประถม
ห้ามอาจารย์มาเนี่ยลูก
พวกห้องป.1 ป.2ครูก็ครูตะกี้เขาสิว่าครูจับเอาเฮียนเก่งนั่นแหละก็จับคันว่าครูอีหลีก็
ห้าม
อืม
เราก็บ่ได้นั่นดอกเฮียนนี่เราก็ได้เราก็สอนเขาให้เราขึ้นไปสอนนั่นแล้วยังบ่ไปสอนแล้วสอนได้แต่พวกป.1 ป.2
อืม
ขาตั้งกล้องมาไม่ช่วยเนี่ยไม่ช่วยสิตั้ง
เราบ่มีความสามารถสอนไผได้
เอาครูตะกี้คนตะกี้เนาะพอเฮียนเก่งๆอีหลีถือว่าได้แล้วน่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาติดสอนนี่นะ
เออ
อืม
ครูตะกี้น่ะถ้ามันเก่งก็ตาเฮียนสิเก่งๆอีหลีแหละเออ
ผู้ภาษา ผู้ภาษาน่ะ
ครูประชาบ่แหละ
ครูประชาครูแบบประชาสมัครก็แม่น
เออ
อืม
ไผได้เฮียนสิเก่งๆเนี่ยแหละจับเอาเป็นครูเชียไปสอนอีแหละ
แม่น
ไปแล้ว
มา
มาพี่น้องร้อยมากินข้าวร้อย
งัวก็อยู่นำเขาเฮ็ดหยังก็อยู่นำเขาเบิด
สบายดีป่าลุงกินข้าวน้ำลูกอีเด้อ
บ่ได้ลูกบ่ เขาบ่เอาลูกเลยบ่
มานั่งข้างพี่นายอีจ้ะนะ
มันบ่ได้เอา และ
เนี่ยอีกินข้าวอีกล่ะ
โอ้ยจะเย็นบ่ได้เขานี่ ขี่เจ้าไข่ไว้เธอบ่ได้เลยลูก อันนี้มามามานี่นี่นี่มุกมันเลย แซ่บป่ะอ่ะตบมือ ตบมือกันแซ่บแหละเออ
มันน่า ไม่อยากเขาเลย
เออ
มันก็อยู่นำกันนี่แต่ว่าถ้าจริงน่ะ
ไผ
ก็อยู่นั่นกันเลย
ถ้าจริง
เออก็อยู่ในนี่แหละ
แค่แรกเขาก็ไปทำงาน
เออเฮ็ดแล้วแหละมันว่ามันสิไปเฮ็ดงาน
มันบอก แล้วน้องปิ๊ก
เออมันเคย
อย่าไปให้กล้องไปช่วยนะลูกอย่าไปให้กล้องแม่นะลูก
มันอันน่ะมันเคย
แม่ถ่ายคลิปอีหลาอยู่ลูก
อืม
เออ
แล้วสิไปบ้านห้วยกอก
มัน
เอาละมามามา
แล้วเนาะ
อืม
บ้านบ่าวจันดาพุ่นแหล้ว
เออของเก่ามันเคย้นะพุ่นแหละหมองไม่เฒ่า
โอ ย อ้าวหำกล่องเป็นยังไปเบิ่งดู
เออพ่อเฒ่า
โอ้ยมันหมดถึงถึงมาบ่
เออ
โอ้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เปิดแฟลชนะ เห็นบ่เปิดแฟลชนะในแจมตัวเป็นไหมขีดตัดกันนะ
บ้านพ่อเฒ่าแล้วนะหานะ
เออเออเยี่ยมนั่นแหละ
เออบ้านพ่อเฒ่าพุ่นแหละมัน
เออเฒ่าจันดาไปอยู่ปุ่นเต
เห็นน้องอยู่บ่
กี้แต่ข้าวข้างงัวข้างควายมืดเลย จักไปพิษหลอกก็ได้ซอยนี้เขาสิจับ
น้องยับขาอีกแน่น้อยหนึ่ง
ความกระเจียนกล่องคอยมุนตีนกล่องมาก่อน
ไปอยู่คนละเมียก็ตายเลย
คัน เออ
เห็นแล้วปะนี่
ก็ให้ถอนน่ะ อืม
เห็นขากแล้ว
เห็นแล้วเห็นค่ะ
เป็นได้ปะเนี่ยเอาเขาไปซึ่งที่ซึ่งลึงเลย
แซ่บ
<laughs>
น้ำยังบ่เอาหมากหลีบไม้น้ำเขาเนี่ยน้
กินข่าวอยู่
บ่บ่บ่มีไผก็อยากมีกระพักก็อยากอะไร
ไปพอดนี่ยังน่ะ อันนี้มามามัมนี่
เอา
มันอยากเขา
เออ
อืม เขามาวนอยู่บ่มันเนี่ย
ำมัว
มา จะเป็นผลโลก
เออเรากินเราอีกแล้วฮะ
เขาว่าใจอยู่บ่
อืม
อ๋อ
เขาเอาขึ้นไปหลาย
ว่ามันนี่แหละ น้อยคือนำไปงอนวัน อยู่ป่า
โอ้
พ่อเฒ่ามันนะ
อืม
เขาได้ยินอยู่
มีคนเหรอจ๊ะ
เขาได้ยิน เขาก็เป็นบ้านอนแน่เนาะ เขาอยู่กับอีนางอะเด้
<laughs>
กำลังเสือบรับไปห้องเมื่อคืนนี่จน เลิกกันได้นอนเลยอยากนอนเสือบรับไปดิ
ใครจะอยู่กันมีคนมัว
มาเอิ้นหาว่า อันพอเฒ่าไม่ใช่สมบอสทำนองนี่แหละ เฮาว่าอีพ่อไปจูดป่าไอ้หน้ามันทะบุ้มโพนเฮาอะ
ยังไปจูเห็นได้บ่
ว่าเขาทางป่าว่าเราจูดหัวกินหัวมันพวกอยู่ป่านะ
ฮะ
พวกไปจูดเอาหัวมันหัวทองโตเขาจ้างทาง
เออ
ทางป่า
เออทางป่าหน้าแม่อีบุ้ม
เฮ้ยคนเก่ง คนเก่ง
กว้างติพ่อ
หัวนะ
งวดสองโตกับบริกวงได้ตาไป
โอ้เฮกตาปลายก็กว้างเติบ
อืม
คน30กว่าคน
แล้วเราด้วยส่งหน้าเลยทางน้ำหล่อมันห่าง
เราได้กินผลปลายบ่
แล้วก็งัวใหญ่บ่เขาให้
กินผลปลายบ่
ตัวสองสามพันสี่พัน
สอง
เออ
กินอยู่บ่
สองทึกน้อย
สามหลายคนเลยเนาะไปทาง
กินมาห้ามหลากินตัวนี้แหละลูกไปให้น้องกิน
โอ้ย 30ปลาย
คืนนี้
กินโลดนี่ก็กินโลด
เออ
มือเดียวบ่เข้ามา
<laughs> โย่30ปลายเนาะมันก็มือเดียวเลยแหละ
มันขึ้นเนี่ยเดี๋ยวกลัวเก่าอีก
เออ ป้าบ่ได้หกบ่ได้ตี
ไปคิ้วนี่แหละ
ปลาเนี่ย
โอ้ยมันก็แม่นตายคนนั้นแล้ว คน30
มันขึ้นเบี้ยบอดดอกแห่งกันนา
พวกยาคิวน่ะ
อ่า
ห้องบอกโลกหักเนาะ
บ่ได้อันนั้นมัน
เบี้ยมันไปลงห้างนะเบี้ยมันขึ้นใหม่
บ่นาไอ้ห่างมันนี่แหละเบี้ยมันห่างมันแน่แหละคือ
โถพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแห้ง
ทางเฮาบ่ได้
เขา
ว่างได้
สั่นเป็นรวยๆ
ลุกเฮ้ยคุด
ฮะ
โถป้อนพร้อม
ห้างสั้นลุกก็สั้น
ว่างนี่แหละว่างเกี่ยว
อ่า
ทาง
เข่า
ไปยิ้ว
เฮาบ่ได้
ว่างที่เกี่ยว
เขา
โอ้เกี่ยว
เข่า
อ้ายก็หิวข้าว
ข้าว
โอ้ยบางสิเกี่ยวข้าวมันบ่ทันดอกบ่แม่นยันหากมันน่ะหากตัวมันยั่งหาดอก
อ้ายสามรอบแล้วอ้ายกินข้าวนะ มาพี่เด้อ
บ่เบี้ยมันไปมัน
บ่มีดอก
น้องน้องบ่ทันอิ่มได้น่ะ
ดืดนะ
บ่มันบ่ทันดอกคงอยากคิวน่ะ พี่เดือนอันนี้สิเบิดอันนี้พี่มันจังได้ดอกมันจังได้ดอกแก่
ตบมือนำแน่
อืม
อัดเขาซอกหมับมาไว้ โอ้ยไหนเบิดแหละ
ไม่ฉันมาเบิดไว้ถ้าคำบางไงบางไงเฮ้ย ฉันมากินแซ่บกินนัวเลยคำ
มันเหียอะไรก็บ่เห็นเลยตัวมันเหียคำมันใช่ให้มันน่ะ
สองคู่น่ะ
โอ้ย
คำไทยคำไทยกับคำ
เอาไว้ตัวหูเลย
ลาว
อืม ดุดได้เพิ่นนี่ได้คันเหียได้คันเหียน้ำขี้ตม
โอ้ โหตกบ่ได้แล้วเขาคุ้มก็รอดเนี่ย
เห็นอัน
กินข้าวไปลูกวะ
เห็นของระบ่าวเหีย แล้วลงนองเหียแล้วว่าตกลงเลยนี่บัดไปเห็นผู้ปลาเต่าผู้
โอ
ไปเห็นน่ะมันบ่ได้อยู่เด้อนี่ผู้ไปเห็นอยู่คือเต่านี่
้
จนว่าจักสิได้มื้อจังเห็น
กินข้าวแซ่บค่ะพี่น้อง
เออ คือว่ามันสิอยู่ในหม่องมันเหียบ่
น้ำบ่เคยกินข้าวแซ่บจักเถื่อมึงดูคำเขาจะคำใหญ่ใหญ่โอ้
มันดูดต่มไปเด้อว่ะ น้ำไหลก็ยังว่าน้ำนองน้ำอยู่ดิ่งๆบ่ได้ติงไปใช่
ยังอีบ้านเนี่ย
อืม
กินข้าวกินข้าวหวานยาเขาเลย มันใส่ท้องทิพย์บ่
ยกเข่าช่องใส่ติ๊บหน่อยนะคะนะซื้อ
มาล้างมือไงกินข้าว
อืม
มึงกินดิ
กินอะไรเนาะเราบ่ทันกิน
เอ็น
อืมเค็ดแต่ลูกบ่เค็ดอะไรนะ
พอแล้วอ้ายไปน้องสรุปสิเบิดแหละ เจ้ากินป่นปลาไป
กินจำหนึ่ง
ไปน้องสรุป มันกล้องให้แม่นะจังหน้าที่เลย
ตกหน่อยพอบ่ พ่อเลยค่ะ
น่ากินเลย
เลข3กับเลข 4
กินข้าวพอ
เอากินข้าวลูก
นี่เลข4กับเลข0
เราอิ่มแล้วว่าจะว่าแล่นอยู่ไปแม่ไปหากินข้าว
มันยังเลข4กับเลข0
โอ้ยมันแค่อีกแล้วอ่ำนี่ดิ
มึงเปิดคลิปให้กูยุ
เปิด
นะ
น่า
เลข0กับเลข9โอ้ยจะเป็นชาติโง่ค่ะ
ต้องกิน
ว่าวุ่นวายของมันพี่น้อง แบกใส่อูกันมา
เออ
เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงกินนม
ใช้โดนดิ ใช้โนนดิโนนดิ ใช้โนนดิ
นมมันก้อยเลยนะ
โอ้ ย
ป้าปลุกใหม่มาอี
ใช้ละมอนเด้ใช้มอนอีลอยเด้บ่ใช้มอนบ่
บ่มี
นอนตึมนอนถ่ากินโอน
อ้าวบ่ถือข้าง
เอา
หัวทักเลย
มันบ่ถือ
โอ้ยจะไปไป
เออเอาไม้บ่ถือข้าง
เปลี่ยนราคา เปลี่ยนราคานะ
พี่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 นอนพี่
ก็เฮ็ดในแค้นนะพ่อใหญ่เอ้ย
อึ้ม
เออเด้ถือข้างเลย
เป็นไงแค้นฮักสปโลโล
เออ
เดี๋ยวกล้วยรถพอเอาลงไปจากหามันกิน
ฮะ
เอาลงไปจากหามันกินนมนะ พอมึงเอานมก็ได้ไว้แน่ เบิดนมแล้วนี่ เอาขึ้นมานะแม่ เอาโทษลงไปแต่เฮิงยังบ่ได้อาบ
ออกจะว่าก็เป็นร้อยบ่ออกเลยแห้งก็เต้ง